พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุลีเจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา พร้อมกิจกรรมวันแม่ ถวายผ้าป่าการศึกษา ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสามวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา ได้จัดให้มีพิธีปฐมนิเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ร่วมในพิธี
พร้อมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
ของศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวัดยานนาวา
บำรุงการศึกษาเพื่อกองทุนอาหารกลางวัน ตลอดจนกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา และในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์
หาได้
คุณมนัสนันเทียนผาสุขอุบาสิกาวัดยานนาวา
อาหารกายหาได้
เป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ใจ ใจ
พร้อมกันนี้พระครูโกศลวิบูลย์กิจ
นั่นก็คือเรามีสามสิ่งมิ่งมงคลเอาไว้นั่นเองนะ
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ประธานบริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา
นั่นก็คือหนึ่ง ไม่เที่ยง
คุณภาวินีวชิรารัตนวงศ์ พระเถระคณะสงฆ์ คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองร่วมในพิธี
การก็หมายความว่า
โอกาสนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี
จาก ตาม
ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเปิดการเรียนการสอนแก่ผู้ร่วมงาน ก่อนเมตตามอบเกียรติบัตรแม่ต้นแบบดีเด่น และลูกกตัญญูดีเด่น ด้านพระครูโกศลวิบูลย์กิจ ประธานบริหารศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวากล่าวว่า ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดยานนาวา เปิดดำเนินการมากว่า ห้าสิบเก้า ปี ให้ความรู้ทั้งคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม วัฒนธรรมธรรมศึกษาแก่เยาวชน
พร้อมทั้งผู้ปกครองของนักเรียน
โดยไม่เก็บค่าเล่าเรียน
ประธานพิธีคุณมนัสนันเทียนผาสุขอุบาสิกา
เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเยาวชนได้นำไปใช้ในชีวิต ยึดหลักของไตรสิกขา
ในโอกาสนี้
คือให้มีความรู้ความเข้าใจ
แน่นอน
ทั้งหลักธรรมสมวัยของตนเอง
ที่ที่มากมาย วันนี้ กำลังศึกษาก็เยอะ
นรัตนาตยเตชะส